สวัสดีครับ อยู่กับผม MARU กับเกม รายวันพีซ เทรชเชอร์ครูซครับ อ่า วันนี้ผมจะมาเคลียร์ไอ้ดันเชฟขาแดงครับ Expert ใช้พลังงาน สามสิบ ในการเคลียร์ครับ โอเค เลือกทีมกันครับ เลือกเพื่อนเป็นหนวดดำครับ อ่า ทีมที่ผมจะใช้นะ เอาเป็นทีมไหนดี ทีมนี้แล้วกันครับ อืม โอเค อืม ผมสำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าดันของไอเชฟขาแดงเนี่ย เป็นดันที่ค่อนข้างยากพอสมควรเลย อ่ะ มีด้วยกันเจ็ด turn ครับ อืม ก็ turn แรกนะครับ มาถึงก็จะเจอไอเชฟขาแดงครับ อืม ก็พยายามจัดการมันให้ได้ครับ เพราะตอนนี้เราใช้เพื่อนเป็นหนวดดำ เพราะฉะนั้นเราจะรับความเสียหายคูณสองครับ อืม แลกกับพลังโจมตีกับพลังชีวิตครับ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า อือหือ สล็อตสวยมากเลยครับ อืม โอเค turn ที่สามแล้วครับ อืม นั่นแหละครับ อืม turn ที่สี่ครับ ระหว่างนี้เราก็เก็บ turn ของอุซบครับ ท่าไม้ตายของอุซบมีประโยชน์มาก อืม ว้าว เจอตัวพิเศษครับ อย่างนี้ต้องสู้ครับ <laughs> ก็ไม่มีทางเลือกอื่น ก็คือเจอไอ้อะไรวะ ปาร์ตี้ กับอีกคนนึงผมจำชื่อไม่ได้วะ ชื่อมันยาวมาก ไอ้ตัวนี้เนี่ย สมัยยังเป็นอันธพาลครับ ยังไม่มีภัตตาคาร ภัตตาคารลอยทะเล เออ ที่ซันจิอยู่ โอเคครับ แหม เสียพลังเยอะเลย อืม อ่า ถึงบอสแล้วครับ อืม มาถึงเฮียแกก็กระโดดเตะเลยครับ โห พลังลดเยอะมาก อืม อ่า เทิร์นนี้ก็ใช้ skill ของอุซบครับ เพิ่ม turn ไม่งั้นเราตายแน่ๆ อืม อืม ตอนนี้นะครับ ก็ใช้ skill ของชอปเปอร์บ้าคลั่งครับ นั่นแหละครับ จบเลยครับนัดนี้ <laughs> ก็ถือว่ายากนะครับสำหรับผม ก็สำหรับเพื่อนๆต้องจัดทีมกันดีๆนะครับ ก็เงื่อนไขของมันก็คือห้ามใช้ตัวซ้ำ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
ดูแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยครับ ดูแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วย